โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวกันอีกแล้ว
เอ็ม
วันนี้เราจะไปไหนอะ
วันนี้จะไปวิหารพระโพธิสัตว์กวนอิมอี่ทงเทียนไทที่กบินทร์บุรี
ใช่ กบินบุรีเหรอ ไม่ปาจีน
ก็ปราจีนบุรีแต่มันอยู่ในอำเภอกบินทร์บุรีไง
อ๋อ โอเค นี่ผู้ร่วมทางเหมือนเดิม แล้วก็คุณเบียร์นะคะ แล้วก็คุณเอค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะขับรถเที่ยวกันนะ แล้วก็ไปหา อะไรแบบ
เขาบอกว่าแถวนั้นมีคาเฟ่สวยๆน่านั่งอาหารอร่อยอะไรเงี้ยก็เลยเอ๊ะได้ออกมาต่างจังหวัดสักทีก็เลยลองดูอะไรเงี้ย
สวยๆ โอเค ก็เดี๋ยวไปเที่ยวไปทำบุญ แล้วก็จะถ่ายวิดีโอเก็บมาให้ทุกคนดูนะ เดี๋ยวเจอกันนะ ไปก่อน
Take the next left, then your destination will be on the left.
ถึงแล้ว เราถึงแล้วนี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหนกัน
วิหารเจ้าแม่กวนอิมค่ะ
<laughs> แสบตานิดนึงอ่ะเอ็ม
แสบตาหรือไม่
เออ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้กันนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูข้างในนะ โอเค
ประเทศ
อันนี้นะ เดี๋ยวเดินเข้าไปไหว้กัน ไหว้ฟ้าดินให้กล่าวชื่อนามสกุลแล้วก็ไหว้ฟ้าดินเสร็จแล้วไปไหว้เจ้าแม่ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมก่อนแล้วก็ค่อยเอาธูปมาปัก น้องพนักงานเขาบอก
ไม่ได้ไหว้เรื่องงานดีนะ
เดี๋ยวเราจะไปไหว้ด้านล่างกันต่อนะคะ เขาบอกมีชั้นใต้ดิน
เอ๊ะมีทางเดิน ไม่เห็นขอบเลย ไม่เห็นข้างหลัง
นี่มีทางเดินประตูสีแดง เขาบอกให้ผลักเข้าไป โอ้ นี่ ผลักไปสิ
พื้นมันลื่นเลยต้องผลักประตูหน่อย ข้างนึง ผลักข้างเดียว
ก็รอบๆก็มีรูป เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ด้านบน แบบนี้ เขาบอกว่าให้ไหว้เสานี้นะคะ ให้รับพลัง ใช่ไหม จากตรงกลางอ่ะ มาก่อนเสาพลัง รับพลัง เสาแกนกลางรับพลัง ทุกคนเราเสร็จจากไหว้เจ้าแม่กวนอิมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อ เดี๋ยวจะไปหาคาเฟ่ น่ารักน่ารักนั่งนะ น้องกระต่าย
เดี๋ยวดู คาเฟ่
โอเคก็เดี๋ยวไปหาคาเฟ่สวยๆนะคะ จะไปที่ไหนเดี๋ยวไปดูกันนะ น่ารักจัง ซื้อคูปอง ซื้อให้หน่อย ต้องซื้อคูปองด้วยนะ อันนี้คือมาซื้อของเหรอ แล้วก็ ค่อยไปนั่งตามจุด
หรือว่าเราไปกินข้าวนอกหรือว่าจะกินที่นี่เลย
เดินมาดู มีที่กินนะ ตรงนั้นน่ารักดี
ใช่ เออไม่มีชิงช้าเลย
ตรงนี้
ถ้ามันไม่ชิงช้า
มันมีตรงอื่นไหมที่นั่ง
อันนี้บอกเลย
เบียร์ลองนั่งตรงชิงช้าดิ
เขาไหนเมื่อไปใครจะรับผิดชอบ
เออน่ารักดี เอ็มอ่ะฝากถือหน่อยเดี๋ยวเขาไปนั่งชิงช้า
เอ็มมานั่งแล้วนะ เอ็มอยากนั่งไหมเดี๋ยวเขามา
ไม่ต้อง
ผมจะไปแล้ว
อ๋อมันมีที่นั่งตรงนี้ด้วยข้างบน
ห้องน้ำมันอยู่นู่น
ไม่ใช่เดินตาม ของจีน
น้ำเย็นไหม
เดิน อืม เป็นบ้านด้วย
โอ
ข้ามสะพาน
้
เดี๋ยวข้าม อ๋อมันมีชั้นบนปะเดินไปดู
เฮ้ยหัวอ๋อเอ็มต้องระวัง เรียชนแน่
นั่งข้างบนก็ดีนะ นั่งบนนี้กันไหม
ใช่
เออ
เอ็มไปตามเอ็มมาดิ
เออ
ให้เอ็มถือของมา
ค่ะ
นั่นเอ็มอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวเขาไปช่วย
แล้วไปสั่งข้าวด้วยเปล่า แบบช็อกโกแลตอะ
ช็อกโกแลตมาชงเหรอ
ช็อกโกแลตบีบน้ำใส่นม
ไม่กินหน่อยเดี๋ยวมันลนไปที่นี่ก่อน
ขายข้าวคนเรา
ไป
แต่ว่าของพี่เบียร์พี่เอมันก้อนเล็กๆเลย ของก้อนใหญ่ด้วย
เออดูของเขาดิ เป็นแข็งยืด
โอ้เด็กเล็กมาแล้วสงสารนะร้อน เรายังร้อนเลย
เป็นไงบ้าง
บรรยากาศดีนะ
อืม
ถ้าถามอะแต่ว่า
อยากได้พัดลม
ด้วยความที่มันเป็นเหมือนป่าเนาะ มันก็จะ ร้อนชื้น
อืม
แต่
เอา
ถ่ายภาพมุมไหนก็สวยอะ สวยทุกมุม
ดูเหงื่อทุกคน <laughs>
ที่จอดรถเยอะ
ใช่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 
ที่จอดรถเยอะ
วิ
พิซซ่ามาแล้วเดี๋ยวเราพิซซ่าก่อนนะมันจะอบอ้าวใช่
อ้าว โอ้ยพิซซ่ายืดมาก
แต่ถ้านั่งเฉยๆสักพักหนึ่งอ่ะมันก็ดีขึ้นนะแบบนั่งสักพักแล้วมันก็จะแบบ
ก็นั่งเฉยเลยอ่ะ
มันจะชินอ่ะเออมันจะชิน
เราอะถ้าก็เข้าใจเขานะว่ามันไกลอาหารเครื่องดื่มเขาอะจะประมาณแบบหลักร้อยเออแก้วน้ำแก้วละร้อยของประมาณร้อยอย่างเงี้ยแต่ว่าก็น่ารักก็ดีนะก็มันก็แบบคาเฟ่น่ารักน่ารักดี
อืม อืม ดีอ่ะ
หอย
เอาคูปองทุกคนที่ซื้อตอนแรก50 บาทอะข้างหน้ามาเป็นส่วนลดใช่ปะ
เปล่าเป็นแทนคูปองเงินสด
อ๋ออ๋อแทนเงินสด
ใช่ใช่ใช่เลย
ก็คือจริงๆแล้วเขาก็
เหมือนเก็บค่าเข้า50อะ
อืมใช่จริงเก็บเป็นแค่ค่าเข้า 50
แต่ว่าค่าเข้าเอามาแลกเป็นซื้อของได้
ใช่อะ
อ๋อเก็บค่าเข้าคนละ50 บาทค่าเข้าก็เอามาแลกซื้อ
อืมอืม
ของในคาเฟ่ได้
ใช่
พิซซ่าเป็นไงบ้างเฟรนช์ฟรายเป็นไงบ้างคะ
ร้อน
เป็นไฟเป็นไฟเฉยๆนะทุกคนแบบปกติ
อืมเฉยๆ
ทั่วไป
เหมือนทั่วไป
พิซซ่า
ไม่ไม่ดีไม่แย่ เป็นมาตรฐานเฟรนช์ฟราย
ดินให้ ฉีกให้เขาอันหนึ่ง
เอาเนี้ยพิซซ่าใช่ป่ะ
พิซซ่าผักโขม อุ้ยร้อน
ใช่ไง
ร้อน ร้อนร้อน
อืม ลอง
<laughs>
ลองจิ้มกับอันเนี้ย
โอเค วันนี้ปราจีนบุรีเป็นไงบ้าง
อากาศดีบรรยากาศดี
เงียบสงบ
เหมือนมีน้ำตกมีอะไรแล้วก็ไม่ไกลกรุงเทพเลยอ่ะ
ใช่
ไม่ไกลจริงๆเนาะ
ก็ลองมาดูนะคะแต่ว่าจริงๆอ่ะเราพยายามอยากจะหาพวกของฝากของแบบซื้อของฝากกลับไปของที่แบบของดี
มีใครรู้บ้างใครเป็นคนปราจีนบ้างอะ
อืม
ว่าแบบของฝากจังหวัดเขาเป็นอะไร
ผ่านร้านขายของฝากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรา
คือตั้งแต่ขับผ่านมายังไม่เจอร้านขายของฝากอยากแบบหาว่าจะซื้ออะไรกลับไปเหมือนไผ่ดังใช่ไหมหน่อไม้ไผ่อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ไม่เจอร้านขายของฝากเลย อืมใหม่ตรงใหม่ตรง
ไข่ตรงไข่ตรง
อืม
เราเดาเอาจากคำขวัญประจำจังหวัด
เดี๋ยวดูนะทุกคนถ้าสมมุติว่าเราสามารถแบบแวะร้านของฝากได้ก็จะอยากแบบซื้ออะไรกลับไปเนาะ
อะไรดัง อืมอยากได้ดอกไม้
เดี๋ยว ระหว่างทางแบบข้างทางอะไรเงี้ย ถ้ามีก็เดี๋ยวจะได้ถ่ายให้ดูว่าเราซื้ออะไรกลับมาบ้างเป็นครั้งแรกที่เรามาปราจีนบุรีนะคะก็ ก็เงียบๆเนอะเป็นเมืองเงียบๆถนนทางก็เหมือนเพิ่งเขากำลังเริ่มทำอะพัฒนาแบบถนนให้มันแบบว่าขับดีอะไรอย่างเงี้ยให้รถเข้ามาได้อืมอืมอืม
อืม แต่ก็ไม่ได้แย่นะ ทางไม่ได้แย่
อาจเป็นเพราะว่ารถบรรทุกเยอะไงรถ
ใช่
เออแต่ถนนก็ไม่ได้แย่
บรรทุกเยอะ
เสาร์อาทิตย์จะเงียบๆหน่อยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดใครมีโอกาสมาก็แวะไหว้เจ้าแม่กวนอิมแบบเราเนอะมันก็จะค่อนข้างเงียบสงบไม่ค่อยมีคนอะไรอย่างเงี้ยเออคนที่ตั้งใจมาไหว้จริงๆแล้วก็แวะตรงน้ำตกเออที่นี่มีน้ำตกเหมือนกันเนอะเออเที่ยวน้ำตกอะไรเงี้ย
อะไรเงี้ย อืม น้ำตกพันทิพย์
ใช่ใช่นี่น้ำตกน่าจะเป็นน้ำตกทานทิพย์ไหลมา ก็โอเคค่ะเดี๋ยวไว้ดูว่าจะไปไหนต่ออีกนะ
จะแวะตลาดเขาเห็นคนแถวนี้เขาไม่เรียกว่าตลาดปิงเขาบอกว่าเป็นตลาดที่ขายของพวกมีหน่อไม้สดมีอะไรของดี
แวะข้างทางนะคะคนพื้นที่เขาบอกว่าให้แวะซื้อของที่ตลาดนู่นตรงนู่นที่ทุกคนเห็นอุ้ยสิบล้อบัง เดี๋ยวเราไปดูกัน ตลาดเหรอ
อันนี้คืออะไรคะ
นี่มาที่นี่ต้องซื้อหน่อไม้นะ
หน่อยๆของ
ที่นี่หน่อไม้เยอะเหรอคะ
เยอะจ้ะ ดงหน่อไม้ดงทุเรียน
<laughs> อ๋อทุเรียนหน่อไม้
เท่าไหร่
แล้วก็นี่ด้วยจากสารนะคะปราจีนบุรีค่ะต้องแวะซื้อนะ เอาไปทำอะไร
ต้มจืดกระดูกหมู
ต้มหน่อไม้
กระดูกหมูอ่อน
ใช่ ใช่
พี่เขาบอกให้ด้วยขอบคุณค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ ในที่สุดเราก็ได้หน่อไม้ที่เราอยากได้แล้วหน่อไม้สดนะคะ พอดีว่าเจอข้างทางแวะซื้อมาพอดีอันนั้นวันนี้ mission ของเรา complete นะคะเย้ก็
ครั้งหน้าจะไปไหน
ครั้งหน้าเราจะไปไหนเดี๋ยวมาติดตามกันอีกทีแล้วกันนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนจ้า
ลาไปก่อนจ้า
เห็นไหมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย